สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่องหมหาเทพมาม่าอร่อยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมวันพันแมนนั่นเองนะครับผมซึ่งวันพันแมนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยนะครับอืมนะครับผมซึ่งวันพันแมนก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะครับผมตั้งแต่รู้เหรอน่าจะปีที่แล้วเลยมั้งผมผมก็จําไม่ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมตามอกคลิปเลยนั่นเองนะผมผมจะทําการซุ่ม ตัวแดงนะผมร้อยี่สบใบแล้วเพื่อเปิดค่ะทำกะถ้าเปิดทําตัวโกเคสึนั่นเองนะผมโกเึ S R บวกแล้วผมผมรู้แหละแล้วผมว่าไอดีคือไอดีว่าเรร้อยหกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีโกเคสึ S R เราก็เตะไปดูเตมตัวไปแล้วผมแวมผมอยากจะได้เอาไปไว้ในทีมเพราะว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มา ซึ่งทุกคนถามว่าว่าตอนนี้นะเน,นี่ยไอ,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 อยูแค่ขอใวเดี๋ยวผมจะทของมัน,นไป้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งนะนีอัน,นี้มีตรงนี้10ใบนะผมแล้วก็จะเอานี้มาให้เราอีก5ใบนะผมซึ่งันก็จะเป็น20ใบพอดีนะครับ Beast มาฮะโอเคแล้วผมก่อนที่จ <cell S 1> ะูผมพ์เสร็จเรื่องขอร้องดอตัวไปพไมพ์ก่อนนะ and how careless we could be. Yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up. We were okay. We were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love. Couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run off. We hook up in my car. Driving so far. Play you. You'd show me your world. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights. I remember everything, and how careless we could be, and how careless. คนแปลงไปสิบวันผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะโอเคเรารับมันเลยครับนะนี่ครับผมได้มาอีกสิบใบนะผมตัวโม้วอีกสองใบแล้วกอ็อันนี้นะครับผมซึ่งเราก็จะทําการเอามาแลกกับราคานะครับผมไหนอะโอ้ราคาเพชรราคาเพชรเพราะว่าเรามีห้าอันนี่นะครับผมผมยอมเสียเพราะตัวโม,ม,ม้ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลย น okay, well ี่ครับตัวม่วงยังเป็นนียู่โอเคัะเรามาดูกันว uh uh ่ที่เอาไปะรันบ้าง ครับเรียบร้อยนะได้ไมาเพิ่อมอีกใบผมเก็บมาเป็นเดือนเลยแนละ้วรู้ปะพวกคุณรู้ว่าผมเก็บมาเป็นเดือนเลยโอเคตอนนี้เราก็เนี้ยผมมีทัชสเปกกี้แล้วนะผมแล้วก็อู้สามดาวนะผมอู้สามดาวตัวนี้ผมมีแล้วนะแล้วไหนเราสนใจแค่ตัวนี้ก็พอพัฒนาะ โอเคฮะมาแล้วเราทำการปดกันเลยแล้วกันผมเราลบโคเอเซตาบวกนั่นเองนะอปึบมาวุบเอสเตาบวกทุกบาน